มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกมาลูกเต๋าเลย Double 12
ตกพื้นที่พิเศษ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 2
ตกพื้นที่พิเศษ
ตาฉันแล้ว 9 Double 2สร้างแลนด์มาร์ค Double 2
ตกพื้นที่พิเศษ
Double 2
หยุดพักก่อนนะ
แล้ว 10 Double 2สร้างแลนด์มาร์ค Double 10เสี่ยงดวง 5ตาฉันแล้ว Double 4ใช้การ์ดป้องกันไหมไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว Double 12
สุดยอด ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
11
สุดยอด
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ใช้ลูกเต๋าเลย
Double
12 ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
Double
2 ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
11
สร้างแลนด์มาร์ค
Double
2
Double
2 ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค 3 ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 10 3สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ ตาฉันแล้ว 11สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double 12สร้างแลนด์มาร์ค
4
สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 10 สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน